โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาตอนเช้าๆครับผม ครับมื้อนี้ พอดีพาเพื่อนๆนาๆมาตกปลาอยู่ที่แถววัดอัน วัดกลางคลองครับ อยู่หลังวัดกลางคลองครับ มื้อนี้มีปลากะพงครับพี่น้องปลากะพงปลาสาก ปลาเล็กปลาน้อยทั่วไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้มากับพี่ตู้ครับ อันนี้ไม้พี่ตู้หาไห้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ผมก็บ่ได้โพสต์ชวนทาง YouTube และก็ทางเพจหรอกครับเพราะว่า รับบ่หลายคนครับรับยี่สิบห้าคนหนึ่งก็เลยบ่ได้โพสต์บอกครับ ก็เลยมากันเอา คนใกล้ๆละมามานํกัน เดี๋ยวงานใหญ่ๆจังสิโพสต์แบบ ทาง YouTube ทางเพจนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมบ่ได้โพสต์ครับ ตอนนี้ก็ตีเหยื่อปลอมไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับว่าจะมีปลาอย่างเช่นในมื้อนี้ ไปครับลุยเลยครับบัดนี้เดี๋ยวผมตัดกุ้งก่อน ครับพี่น้องลุยเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวผมจะตกปลาน้อยน้ำกับโยนปลาใหญ่น้ำครับโยนกุ้งกุ้งกุ้งตายไว้
โทรซื้อให้อ้นมาซื้อด้วย
ไม่รู้สึกว่าผมไม่ได้ถอดกุญแจรถมานะ
อ้นเดินเดินมาเดินมา จับคนเข้ามามันก็โดนใช้อ่ะ
อืม
ถ้าผมไปแย่ตรงมุมนั้นแหละ
ไหน
ใช่ป่ะใช่ มุมบ้าน ปวดเลย ปวด
<laughs> บ่อสี่ไร่พี่น้องเป็นสี่เหลี่ยมงามงามพี่น้องหมายหมายสวย เป็นจักรพงทิพย์นี่สวยเลยครับพี่น้อง สี่เหลี่ยมผืนผ้า
คนเดียวตัวน้อยนึกว่าไม่มาเลย
น่าจะไม่มาแล้วอีกคนนึง โทรไปไม่รับสายเลย ป่าหน่อยยังอยู่ประตูน้ำพุ่นครับทั้งพุ่น ทั้งหลังคาสีเขียวนะประตูน้ำอยู่พุ่นแต่ว่าผมไม่ได้ไปนั่งครับ
ติดไปโน้นสักตัวดิ
โชว์หน่อยสิ
ติดไปโน้นสักตัวสิ
นี่เดี๋ยวก็พันผมเลย
อ้นอ้นเข็นเข้าไปก็ได้เดี๋ยวปลาไอ้นี่เข็นเข้าไป
เออ
ติดแล้ว
ติดแล้วไงก็บอกว่าติดไง น่ะ มันจะอยู่ไหมปลาเล็กตรงนี้มันน่าจะอยู่หน้าประตูอ่ะปลาเล็ก วันนี้น้ำขึ้นกี่โมง
ขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วพี่
มันขึ้น
ฮะ
ขึ้นตั้งแต่เช้ายังไม่ลงเลย
เหรอ
ลงเที่ยงอ่ะ
โอ้
จะท่วมบ้านเขาไปฮะ
แล้วเขาได้เปิดน้ำเข้ามา
ไม่ได้เปิดกักไว้ให้เอา
ขึ้นแล้วครับตัวแรกไอ้สากครับ เดี๋ยวซูมกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้สากครับผม
หลุดเปล่า
อยู่
อยู่ไหม ไหน
นะ
อยู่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 
ทำใส่หมวกกันเลย
เสื้อสีส้ม
ทำใส่หมวก
อ๋อ
เออ เอ้า ไหนว่าอยู่
อยู่
นี่ไงทำใส่หมวกอ่ะ
โอ้ นั่นไง กำลังอัดอยู่เฮ้ย เอ้ยโอ้โห โทษนะพี่น้อง ผมซูมเต็มๆเลยครับอาจจะภาพมัวเด้อ
ไม่มีสวิงนะ
ฮะ
โอ้ยไอ้ตากเดี๋ยวก็
นั่นนั่นนั่น
เสือกเครื่อง
ไอ้เย้ยเห็นละโชว์ละ จับช่วยกันหน่อยจับช่วยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวนู่น
ตะพงเหรอ
อืม
เรียบร้อยอุ้ยนั่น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 จะปาหลุดอีกแล้ว เรียบร้อย ตะพงตะพง ตะพงยกสูงหน่อย ตะพง
เรียงมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก็ได้
ครับตัวที่สองมาแล้วครับ นู่นครับเสียดายผมอยู่ไกลเนาะ นู่นนะ ผมซูมสุดๆเลยพี่น้องอาจจะร้ายได้พี่น้อง เดี๋ยวกำลังอัดอยู่พี่น้อง ผมอยู่ไกลมือครับผมอยู่ห่างๆเนี่ย โอ้มันเกี่ยวกองมันเกี่ยวโฟมนั่นน่ะเกี่ยวเรือโฟม
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
เออออกแล้วออกแล้ว ขีบไม่ติดสักที
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> ใหญ่ทีนะขาวโพลนเลย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมีละสามน่ะนะ
เออสามสี่
เออสามสี่โลมีอยู่นะ
มีเชิญอยู่
เรา
เห็นไอ้เลดนั่งอยู่ไอ้หวดไปไหนวะ
ไหน นี่ไง
หลุมเห็ดโคน จอด
ตอด
ตัวนี้จอด
ตอดตอดสิตอดสิตอดโอ
เฮ้
นี่
้ยสร้อยออกมา
ยตะวัน
ตะวัน
ตัวสวยด้วยครับ
สวยมากเลย
อืมตัวสวยอยู่ จัดครับจัด
ทีมเมดมันเสกคาถาอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้โหยังยังยังเลย
ดูมื
อุ้ย
เอาขาด
ขาดเลย ทีมขอครีมก่อน
ยิงล้วงเดี๋ยวไป ไปกินโดนเบ็ด วันนั้นปลาไหลโอ้ยซื้อมาจากเมืองลี่
เจอกี่ตัว
คก เบ็ดเบ็ดอยู่ในข้าวเขาเขาอะไรแจ๊กแจ๊กเอาเบ็ด
เออ
ปลาไหลอ่ะ
อุ้ยมันต้องดู
ฮะ
ถ้าปลาไหลบ้านนอกเรามันต้องดู
เขาเอาหัวด้วยไง แต่ผมมาตัดหัวถ้าเป็นผมได้ผมกินผมไม่เอาหัวเลย
เราดันซับปากทิ้งเอาหัว
<laughs> เรียบร้อย
มันอยู่ในจานข้าวเลย
ดีนะ
ไอ้ติม ติมที่รถมีตัวสองโลกว่า มาประมูลหน่อยดิ
ภาษาเขาต้องมีไม่มีตัวเดียวนะ
นี่ ติม มีคนมาเทสอ่ะ
ไม่เอาเทสเลย
ไม่เทสเลย
เปิดเปิดเสียงเลย
เอาเปิดเสียงกันเลยเหรอไปไปเปิดที่บ้านไป เปิดเสียงแล้วก็
ตรงนู้นกี่ไร่ครับ
สามสิบเอ็ด
โอ้โห
เขาไม่ให้นี่ไงไม่ให้เหยื่อสดอีคุดไม่กินอยู่แล้วเหยื่อปลอมอ่ะ
อืม ก็รอจับปูขึ้นหมดก่อนก็ได้
โอ้โห
โอ้ยไม่ ไม่มีวันเอาขึ้นหรอกมันมัน
มัน
ทำทั้งปี
ต่อเนื่อง
เหรอต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
อ๋อ เอ้าเห็ดโคนมาอยู่แล้ว
ติดโคน
นึกว่าจะไม่มี
เนี่ยโหเห็ดโคนเห็ดโคนนะเห็ดของอี
ตัวที่สองแล้วครับ
ตัดนะ หรือไอ้นู่นไอ้นี่นะเยอะ
เห็ดโคนเนี่ยเหรอ
โอ้โห
ตอนนี้เขาไม่ปูเขาไม่กินนะ
แต่ส่วนมากก็ส่วนน้อยนะปูจะกินเบ็ดน้อยมาก
นะ
ก็ก็
น้อยมาก
ก็ลองไปดูลองไป
น้อย พี่ก็เรียกว่า
เราบอกว่าไม่
ลองไปเทสดูดิ
เราบอกว่าไม่ไม่เอาปูไง
เออ
แล้วเราก็คอยตรวจถ้าใครเอาไปแต่เขาไม่เอาไม่
ไม่ได้ปู
กี่ไร่อ่ะ สี่ไร่ปะ
เฮ้ย สีซอ่
นี
ตัวสวยด้วย
เว้ยสวยนะอย่างเงี้ย
กำลังกิน
เอาสักยี่สิบตัวนี้พอเลยนะ
อืมพอเลยโอ้สิบตัวก็เหลือเฟือแล้ว
อืม
สัญญานะ
<laughs> เอายี่สิบเลย
สัญญานะ
มามาจากไหนเนี่ยองศามาจากบ้านเลยอะ
ถ้าเกินเป็นของผมนะลง
ยังแล้วโง่มา
ตาเสิร์ชอะไร
อืม กินเบียร์มาขวดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวตกตรงนี้ อาทิตย์นี้อีกสองอาทิตย์ไปตกวังลงได้
ได้
<laughs>
โหนี่ปลาปลากุเลาตอนนี้ บกบกหางไหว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 เลยอะ
เอามา
เอาดิ
ไม่หรอกครับพี่น้องบัดนี้อยู่ใกล้ๆกันย่างได้ครับ รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นตัวใหญ่ปะ โอ้โหน้ำขึ้นเยอะเลย รุ่นพี่น้องน้ำขึ้น ไหลเข้าบ่อเต็มเลย เดินไม่ได้ยังไงเนี่ย ใจเย็นครับ อามนะอาม โอ้โห อามช่วยหน่อย อู้ อู้ดีข้างในวะน่ะอู้อู้ โอ้โห ยาวเลย ยาวเลย
คืนไม่คืนไม่ไม่เห็นเที่ย ไซส์ขนาดนี้ผมว่า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่มีสวกเนาะโอ้ยกินลึกอยู่ กินลึกอยู่ กินลึกอยู่นะ อุ้ย
วันนี้เล่นไปงานไม่ไหว วันนี้ไปไปงานไม่ไหวเดี๋ยวฝากของไป
เอาดึงขึ้นถอยถอยถอยเดินถอยหน่อยเดินถอยหน่อยเดินถอยหน่อยครับถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยเข้าฝั่งเลยถอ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 ยเรียบร้อย เอานะเอา ร้อยโอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก ชื่อนะ ขอสักภาพหน่อย สุดยอดครับ โอ้โหสี่โลไม่อยู่ สร้อยดอกหมากครับพี่น้อง ครับพอดีทายได้ประตูเนื่องครับเมื่อเช้ามีงานบวชอยู่วัดมีเสียงดนตรีกันเลยบ่คายบ่ทายครับพี่น้อง นี่ ทายบ่ได้ประตูเนื่องพี่น้อง วันนี้เช้าละบ่มีดนตรีละ เมื่อเช้าก็เจ้าแห่ ทีมช่วยหน่อยทีม คนละคันแล้วแล้ว
เอาแล้ว
สองคันเลยอ่ะ ปลาเล็กปลาเล็ก
โคนด้วย
โคนเหรอโอ้โหโคนด้วยสิ ไหนดูสิไหนดูหน้าคนตก
มือใหม่มือใหม่
ก้มลงสิก้มลง <laughs> โอเคโอเคเห็ดโคนตัวสวย
อะไรวะติดแต่คันน้อย
<laughs> เมื่อเช้าเป่าก็ถามอ่ะ มันอยู่มันอยู่ไม่ไกลนี่อยู่ช่วงนี้ อืม ตีคอมกันอีก <laughs> คอมตัวเอง ตัวนี้ก็เงียบเลยครับปลาใหญ่เงียบทั้งบ่อเลย เมื่อเช้าตูมตามตูมตามวันนี้เงียบละ ต้องถ่าจะพักกันครับ ปลาหน่อยก็กินแบบเป็นช่วงๆครับว่าได้กินต้นหนึ่งบันไดครับ ยังดีที่มันอยู่ <laughs> ตอดครับพี่น้อง ตัดตอดตาโอ้ไม่งั้นอันตราย มันทิ่มทีเดียวเลือดออกเลยนะ เลือดคนออกออกเยอะมาก อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่เอาดูปลา
อุบาทตัวเลอะเลยดูดิ
<laughs> ปลาอะไรตีปลาอะไรอู้เห็ดโคน
โคนโคนครับ
อุ้ยตัวเริ่มเลย อืม เห็ดโคนตัวใหญ่ มึงพี่น้องเห็ดโคนไง ปักคักเลย อืม โอ้ดิ้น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  นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอดูปลานัตเติ้ลนะ ได้เยอะไหม นัตเติ้ลก็จะกลับแล้ว
จับแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ไซส์นั่นอยู่แหละ
แต่กลับตัวสวยๆเลยพี่น้อง โอ้โหเห็ดโคน
คนละสี่ตัว
ดูได้เยอะเลยดูดิแกได้เยอะเลย ได้เยอะมาก ดูเห็ดโคนผมไม่กล้าจับด้วยพี่น้องมีแต่กลับครับ ดูเห็ดโคนครับพี่น้องเอ๋ย ข้างล่างมีแต่ปลาด้วยเนี่ย เนี่ยข้างล่างมีแต่ปลาเลยครับ นี่ ฝีมือนัตเติ้ลวันนี้
คนใหญ่แหละกว่าจะกินกว่าจะกินนะตัวนึง
เห็ดโคนใหญ่มากเลย อืม แต่กลับตัวใหญ่มาก เสียดายปลา
ผมไม่ใช่พวกนี้ไม่ได้จ้างเองใช่ไหม
ครับเสียดายวันนี้กระพงไม่ขึ้นเนาะของนัตเติ้ลไม่ขึ้นคุณไม่ได้ไม่ได้ตกเลย
ผมเล่นปลาเล็ก
เล่นปลาเล็ก
ผมเล่นปลา
ดูปลาน้าแกได้ตั้งแต่เช้าแล้วครับกินช่วงเช้า สุดยอดเลยครับ โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยครับโอ้ย <laughs> กิโลเนี่ยเจ็ดอยู่ไหมเนี่ย
มีสิบ
มีสิบใช่ป่ะ
แปดมีสิบแล้ว
อือหือสุดยอดเลย นี่อีกตัวหนึ่งกำลังมาครับ ได้ไล่เลี่ยกันเลยเนี่ย อันนี้อันนี้เหยื่อปลอมใช่ป่ะ
อันนี้เหยื่อปลอมครับ
นี่ตัวนี้เหยื่อสด นี่ สุดยอดจริงๆครับ นี่ไซส์ไหนสิบขึ้นแล้วนะ
เก้า
ถึงป่ะเก้าป่ะ
ถ่ายคู่ถ่ายคู่ขึ้นมา
ถ่ายคู่ถ่ายคู่ โอ้โหสวยงามครับ โอ้ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ชวนนะน้อย
ครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมด้วยกัน
กาดหน้ามาใหม่ครับ
<laughs> ดูตัวปลาพี่น้องเอ๋ย
หนักจังเลย ไม่กินสัตว์สัตว์เลยอย่างเงี้ย
ของเราได้แต่ปลาเล็กเนาะ
เอาปลาเล็กพอครับนั่นหน่อย
เออวันนี้เรากินแต่ปลาเล็กใช่ไหมปลาใหญ่เราไม่อยากเอาเนาะ
อืม
<laughs> โจ
ไม่รู้จะทำยังไง
เออมันก็ไม่กินให้เราจริงๆกันแหละ
ประมาณกิโลนึง
มันกินแต่ช่วงเช้า
หกเจ็ดครับมีไซส์หกเจ็ด เพราะถ้าเช้าไม่ไม่กินนะก็อย่าหวังเลยมันก็ต้องรอเย็นเลย
ครับ ครับ ไม่รอเย็นนะมีเรามีกุ้งอยู่
เพราะว่ามัน
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ มาตกปลากะพงบ่อนี่บ่ได้เทศพี่น้อง พอดีน้องหาไห้ก็มาเลยครับชวนคนหัวจักกันมาครับบ่ได้โพสต์บอกพี่น้อง เพราะว่าโพสต์บอกอะ ย่านปลาบ่กินเบ็ดนะเกรงใจพี่น้องเดี๋ยวมาก็สิ บ่ได้ปลากันอีก ก็เลยชวนแต่คนหัวจักใกล้ๆกันมาครับ มามันนี่ก็ยี่มันยี่สิบสองยี่สิบสามคนล่ะยี่สิบสามคน หมายเนี่ยบ่ได้เทศเลยมาตกกันแบบสดๆเลยเห็นน้ำกันเลยปลา แต่ก็มีกะพงใหญ่ขึ้นครับพี่น้อง กะพงใหญ่ขึ้นสามตัวตัวละหกโลถึงเจ็ดโลครับแล้วก็มีสากขึ้นตัวหนึ่งประมาณโลกว่า โกเล้าตัวหนึ่ง โกเล้าตัวนึงขึ้น ตอนนี้ก็จะเงียบเลยเงียบเงียบสนิทเลย ปลาหน่อยก็พอได้เล่น ห่างๆ ประตูน้ำก็มีตะกับหลายอยู่ขึ้นขึ้นหลายอยู่ตะกับ เดี๋ยวผมจะได้กลับไปพักผ่อนแล้วพี่น้อง ประมาณบ่ายๆก็จะกลับไปพักผ่อนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลาพี่น้องว่าผมได้หลายปานใด นะครับมาเบิ่งปลาผมพี่น้องบัดนี้ โอ้ยหาลังทันกับบ่ได้หาลังคนกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย เหมือนเดิมละครับการจัดทริปได้มั่งบ่ได้มั่งเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ผมก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่าเดี๋ยวอีกตอด มันเลือดแดงๆเด้อพี่น้องเด้ออีกตอดมันมีเลือดครับ เห็ดโคนกับตัวสวยอยู่เด้อ ตัวงามๆแต่ของนาเติ้ลนี่ตัวใหญ่ครับ นี่เด้อผมได้มือนี่ คือได้หลายหลายเติบอยู่เด้อนี่ ได้หลายอยู่ครับ เห็ดโคน ตัวนี้ใหญ่พี่น้องอยู่ข้างล่างอีกครับ ได้อยู่ประมาณสองโลนะ อ่ะโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ น้ำมันทันก็ได้ตัวใหญ่น้ำมันทันก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะเอาบ่ว่ากันเนาะ ของอยู่ในน้ำนะพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้เทสพร้อมละ แต่ขนาดเทสแท้ๆมาตกก็ยังบ่ได้ โอเคครับผมพบพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ